เพชรพารวยสวัสดีที่สู้ผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ของปู่ 07กันพี่น้อง มือวันศุกร์ที่20ลาวพัฒนา3ตัวผมออก66 644ล่างก็คือ86ของปู่ 07นี่เข้าตรงๆเลขวิ่งกับเข้า ปูเน้นให้เม็ดเดียวน้องงวดที่แล้วนะพี่น้องเนาะ ปูเน้นที่7เน้นก็97ก็มาเข้าตัวร่องเข้า86ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของปู่ 07ได้ FC ที่เบิ่งที่ติดตามก็บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเข้าตรงๆเลขวิ่งกับเขาเลขจับคู่กับเขา ประกาศอีกก่อนพี่น้อง เพียพี่น้องเขามาใหม่ อยากเข้ากลุ่ม นะพี่น้อง เพียพี่น้องเฮาอยากเข้ากลุ่ม เนี่ย ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ มันสิได้บ่พี่น้องมันเหลี่ยมตาไฟ จับเอาได้ก่อนนี่ เพียพี่น้อง FC เฮาอยากเข้ากลุ่มฟรีนี่ บ่ได้เสียเงินอีหยังดอกพี่น้องนี่ สแกนนี่สิง่ายกว่าเดี๋ยวนี้พี่น้อง สแกนนี่สิง่ายกว่าเบอร์นี่ลางเที่ยก็ค้นหาบ่พบบ่พ้อ ไม่พบผู้ใช้แบบว่าเด้ สู่สแกนไล่ดีกว่าเร็วง่าย ปู่ 07วันจันทร์ จันทร์23ที่แรกส่งตัวใหญ่ สุดเนาะบัดใส่สลาล่ะ สุดท้ายมากอะ หน่อยมากน้อยมากสวยพระปั่นหางแล่นตัวนี้ บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูดบนล่าง วิ่งบนล่าง เอ้า งวดมื้อหนึ่ง 7 กับ 8 งวดนี้ 8 กับ 9 เด่นที่ 8 เน้นที่ 8 จับคู่บนล่าง แปดคู่ 80 81 82 83 90 91 แปดคู่พี่น้อง แปดคู่คือเก่า 92 93 8คู่พี่น้อง งวดที่แล้วกับ8คู่ 8คู่นี่คือเข่าตัวสุดท้ายหมู่เลย เข่าตัวสุดท้ายหมู่ เลขวิ่งปูเน้นที่8จับคู่ก็เน้นติด8ได้พี่น้องเด้อ 808 81 82 83นี่ ติดเก้าก็เป็นตัวร่อง เขียนว่าคือกันกับของปูได้อพี่น้องเด้อ เขียนว่าคือกันกับของปูเด้ แอดจะเขียนมาไล่นี่ ปูเขียนมาไล่ตั้ง มาเบิ่งเอานี่พี่น้องปู่07มีโลโก้พร้อม ปู่07เห็นบ่นี่ บนล่างวิ่ง8ตัวเน้นได้อพี่น้องปูขีดเส้นใต้น้อยๆนี่ ปูให้เน้น8 80 81 82 83เห็นบ่ หลักเก้าเป็นตัวร่อง90 91 92 93เห็นบ่ขีมี8คู่ปูขีเขียนไล่ตั้งยาวลงมา แอดขีเขียนไล่นอน ยาวเนาะพี่น้องเนาะเขียนบ่คือกัน กันใดก็เบิ่งง่ายให้เก่าล่ะพี่น้อง งวดที่แล้วเอาใส่ละงวดที่แล้ว อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังเว้าจนกีตะปวกป่าออกยังบ่ได้พอ8 นาทีอยู่ เอาเดี๋ยวเบิ่งควบคู่กันไปนำนี่ ของปูมันเข้าตรงๆนี่เข้าตัวสุดท้ายนี่เห็นบ่ มันเข้าตัวร่องนี่ นี่ บนล่างวิ่ง8กับ9เน้นที่8เลขวิ่งก็ยังมาเข้าตัวร่องเห็นบ่ระว่าง9อีก80 81 82 83 90 91 92 93ปูเน้นติด8พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ เอากราบขอบพระคุณปู่07หลายๆ ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสุผู้สุคนเด้อเฮงๆรวยๆมื้ออื่นนี่2 ทุ่มครึ่ง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยๆเฮงๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม หยังเนาะ